โรงเรียนบ้านแหลม ตั้งอยู่ที่ตำบลฝาละมี อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุง เขต 2 เป็นโรงเรียนขนาดเล็กเปิดสอนในระดับอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กิจกรรมปั้นขยะสู่ทักษะอาชีพ เป็นการนำกระดาษที่ไม่ใช้งานแล้วจากชุมชน นำมาผ่านขั้นตอนการย่อยผสมกับน้ำยางต้นตีนเป็ดที่มีอยู่มากในชุมชนและกาว นำมาปั้นเป็นงานศิลปะ สร้างรายได้ระหว่างเรียนและเป็นการส่งเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อของเด็กนักเรียน
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต 2 ที่จะพัฒนาให้เป็นองค์กรคุณภาพชั้นนำโดยใช้ระบบการบริหารจัดการเชิงนิเวศดิจิทัลภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้เป็นผู้เรียนที่มีคุณลักษณะในศตวรรษที่ 21 อีกทั้งพระบรมราโชบายในรัชกาลที่ 10 พระองค์ท่านได้ให้พระบรมราโชบายว่า อยากจะให้เด็กมีงานทำแล้วก็มีอาชีพ ซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายในปัจจุบันของ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่บอกว่า Learn to Earn เป็นนโยบายอีกข้อหนึ่ง ซึ่งทางสำนักงานเขตพื้นที่ได้นำนโยบายมาสร้างความเข้าใจสร้างความตระหนัก เพื่อจะให้ผู้บริหารสถานศึกษา ได้นำไปวางแผนที่จะขับเคลื่อนกระบวนการเรียนรู้ไปด้วย แล้วก็มีงานทำไปด้วย โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ใช้ท้องถิ่นเป็นฐาน ใช้องค์กรเครือข่ายเป็นฐานในกระบวนการ ก็ขออนุญาตยกตัวอย่างหนึ่งโรงเรียนก็คือโรงเรียนบ้านแหลมซึ่งได้ทำสิ่งที่เป็นเศษวัสดุอันนั้นก็คือกระดาษ ซึ่งทางโรงเรียนก็ได้วางแผนในการขับเคลื่อน
เป็นระบบการพัฒนาการช่วยเหลือนักเรียนที่โรงเรียนบ้านแหลมนี้ได้จัดขึ้นให้กับนักเรียนทุกคนทุกวัยตั้งแต่อนุบาลถึงป.6 นะครับ การใช้วัสดุที่ไม่มีประโยชน์จะใช้ต่อไปแล้วก็เลยนำมาสร้างประโยชน์ใหม่เป็นชิ้นงานเป็น product ให้กับโรงเรียน สิ่งที่โรงเรียนเราได้คือ 1 ที่เรียนรู้ให้กับ นักเรียนชุมชนเป็นที่ให้ความรู้ที่จะให้เขาพัฒนางานเหล่านี้ขึ้นมาในเรื่องของการสร้างอาชีพต่อไปนะครับ เป็นชิ้นงานของน้องอนุบาลนะครับทำให้กล้ามเนื้อของเขาเนื้อที่แข็งแรงพัฒนาขึ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ เมื่อเขาสร้างชิ้นงานโรงเรียนรับซื้อชิ้นงานของนักเรียน แล้วก็นำมาจัดตกแต่งสีสันให้สวยงาม แล้วก็มากลายเป็นพวงกุญแจ ซึ่งจำหน่ายเป็นรายได้ให้กับโรงเรียน 2 ก็คือชุมชน นำสินค้าตรงนี้นะครับ สามารถนำสินค้านี้รับซื้อสินค้าและนำสินค้านี้นะครับ ไปประชาสัมพันธ์ให้กับโรงเรียนอีกทางหนึ่ง ทุกวันศุกร์นะครับ เราจะเปิดกิจกรรมที่ให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมก่อนที่นักเรียนจะกลับบ้านนะครับ นักเรียนก็จะได้ผูกพันกับชุมชน ชุมชนก็จะได้ผูกพันกับโรงเรียนนะครับ
จากการทำกิจกรรมศิลปะ งานปั้นกระดาษสู่ทักษะอาชีพทำให้หนูและเพื่อนๆได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ทำให้เกิดรายได้ระหว่างเรียนจากผลงานนี้ หนูเกิดความภาคภูมิใจในงานศิลปะที่สร้างขึ้น ภายใต้การแนะนำของคุณครูทุกท่าน และพร้อมที่จะพัฒนาผลงาน
ค่ะนี่ ในฐานะศิษย์เก่าของโรงเรียนบ้านแหลมนะคะ นี่คือผลงานของเด็กๆโรงเรียนบ้านแหลม และก็ยินดีมากที่ว่าผอ.และคณะครูทุกคนที่ได้สอนได้แนะนำเด็กๆนำวัสดุเหลือใช้ไม่มีประโยชน์แล้วถึงนำมาใช้ประโยชน์นำมาประดิษฐ์ คือเกิดความสวยงามและก็ให้ความรู้กับเด็กๆมากๆคือในฐานะผู้ปกครองขอบคุณและก็ยินดีมากๆที่ว่าครูได้มาสอนในณจุดนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ปั้นขยะสู่ทักษะอาชีพ คืออีกหนึ่งภาพสะท้อนของการศึกษาที่มองเด็กเป็นศูนย์กลาง มองขยะเป็นโอกาส และมองอนาคตเป็นสิ่งที่เราสร้างได้ กลายเป็นจุดเริ่มต้นของโอกาสและอาชีพจากเศษวัสดุไร้ค่า สู่พลังแห่งการเรียนรู้ของนักเรียนและชุมชน